สวัสดีค่ะ มีดีบอกต่อมาแล้วค่ะ วันนี้มีดีบอกต่อมีเรื่องดีๆ ข่าวดีๆ จะมาบอกกับ FC ทุกท่านนะคะ ที่เป็น FC ลุงพลป้าแตน ที่เป็นFC ของ ช่อง YouTube ที่อยู่บ้านลุงพลป้าแตนนะคะ ทุกช่อง เพราะว่า มีดีก็ติดตามทุกช่องเหมือนกันค่ะ ที่บ้านลุงพล นะคะ จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับ เรื่องแรกนะคะ เป็น เรื่อง คดีช่างพง ที่มีเรื่องมีราวกันเกี่ยวกับการตัดไม้ที่บ้านลุงพล นะคะ ที่ได้มีการเดินทางเข้าไปที่กรุงเทพนะคะ เพราะว่าคดีได้ถูก ส่งเข้าไปที่กรุงเทพ นะคะ ก็ พอดี มีดีบอกต่อเห็น ข่าว จากช่องของ มูนายชาแนลเนาะ น่าจะเป็นช่องของ จ่าเอ็มหรือเปล่าคะ ถ้าพูดไม่ผิดเนาะ จ่าเอ็มก็บอกว่า ข่าวดีนะคะ เรื่องคดีของช่างพง อาจเป็นไปได้ ที่จะไม่มีการสอบเพิ่มเติม นะคะ พอเห็นข่าวแค่นั้นแหละนะคะ แอดก็รู้สึกว่าอยากบอกต่อ อยากส่งต่ออีกช่องหนึ่งเนาะ ในช่องของเราก็เลยได้นำข่าว จากช่องของจ่าเอ็มเนี่ยมาบอกต่อด้วยนะคะ ก็ต้อง ขออนุญาตจ่าเอ็มด้วยนะคะ เพราะว่า พอเห็นข่าวปุ๊บก็อยากจะมาบอกต่อ นะคะ แต่ว่าตอนนี้ก็ต้องรอนะคะ รอทางตำรวจนะคะ แถลง ก่อนนะคะว่า แถลงออกมาเป็นทางการก่อน เราถึงจะมั่นใจ 100% เนาะ แต่ก็ยังเป็นข่าวดีนะคะ พอรู้ข่าวแค่นี้แอดก็ดีใจแล้ว นะคะ ว่า บุญหนุนนำนะคะ ให้ เจอเรื่องดีๆ เจอข่าวดีๆนะคะ สายบุญลุงพลป้าแตน FC ทุกคนส่งบุญถึงกัน นะคะทำให้ เรื่องที่ว่าจะแย่ๆก็มีทางออก แล้วก็ มีอะไรดีๆมาให้เราได้ยินได้ฟังกัน นะคะอันนี้ก็คือ เรื่องของ คดีช่างพงเนาะก็ขอให้ ช่างพงแล้วก็ทีมลุงพลป้าแตนทุกคน แคล้วคลาด ผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะคะ ส่วนเรื่องที่สองนะคะก็เป็นเรื่องที่เห็นท่านทนายสมเกียรตินะคะ พร้อมทั้งลุงพลป้าแตน ปู่มหามุนี และทีมยูทูบเบอร์ทุกคนนะคะที่ เข้าไปที่สภาไปพบท่านสสศิระนะคะท่านประธานศิระนะคะ เพื่อที่จะนำ เรื่อง ร้องเรียนนะคะ ไป ขอความช่วยเหลือจาก ท่านขอความเมตตาจากท่านนะคะให้ดูแล ลุงพลป้าแตนและทุกคน นะคะที่อยู่บ้านกกอก ที่ถูกสื่อใหญ่คุกคาม ในเรื่องที่ ไม่เหมาะสมในเรื่องที่ไม่เป็นจริง เกินความเป็นจริง นะคะ เพราะว่าการที่สื่อใหญ่ๆเนี่ยนำ ข่าวต่างๆออกไปออกเนี่ยทำให้ เกิดความเสียหายความเสื่อมเสีย กับบุคคลที่ถูกกล่าวหา อย่างมากเพราะว่าสื่อใหญ่นี่จะมีผู้ติดตามเยอะมากนะคะพอออกข่าวไปปุ๊บความเสียหายเกิดขึ้นทันทีความเสื่อมเสียเกิดขึ้นทันทีซึ่งบางครั้งการไม่ได้กลั่นกรอง ข่าว หรือว่าการไม่ได้นำ ความจริงไปพูดเนี่ย ก็เหมือนการทำร้ายฝั่งตรงข้าม ทันทีเลย นะคะ ทำให้สังคม มอง บุคคล คนนั้นเป็นคนไม่ดีไปเลยนะคะ ตามที่ข่าวได้ลงไป เพราะฉะนั้นเป็นเรื่องดีนะคะที่ท่านทนายสมเกียรตินะคะ ได้ นึกตรงนี้ขึ้นมาเพื่อที่จะปกป้องทุกคน เป็นทนายเพื่อประชาชนจริงๆค่ะอันนี้ขอ นับถือนะคะ ด้วยความจริงใจนะคะท่านทนายคะ ประทับใจมากประทับใจท่านทนายเพราะว่าจะติดตาม เป็น FC ท่านทนายด้วยค่ะติดตามท่านทนายมาตลอดนะคะจะดูจะฟังข่าวเพราะว่าฟังข่าวท่านทนายนี้ได้ทั้งสาระได้ทั้งความรู้ได้ทั้งความสนุกสนาน นะคะ มีเพราะท่านมีหลายบุคลิก ท่านทำงานท่านก็ทำจริงจังนะคะพอท่านรีแลกซ์ท่านก็มีมุกมีอะไรมาให้เราได้ หัวเราะขำขันกันด้วยนะคะเป็นทนายที่น่ารักนะคะ ถ้าจะ พูดอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าอยากจะ ให้ อะไรนะเขาเรียกว่าอะไรนะ ให้นาม แฝงอีก ชื่อหนึ่งแล้วกันนะคะท่านทนายอยากจะให้ทนาย เป็นทนายเปาบุญจิ้นนะคะอยากใช้คำนี้นะคะเพราะว่าท่านเป็นคนตรงไปตรงมานะคะพอนึกถึงทนายเห็นทนายทำงานอย่างนี้แล้วนึกถึงท่านเปานะคะท่านเปา นะคะอันนี้ก็ ให้ไปเลยค่ะ ให้ท่านทนายไปเลยนะคะท่านทนายจะรับหรือไม่รับ ก็อีกเรื่องหนึ่งนะคะ <laughs> ก็อยากจะ บอกทุกคนด้วยนะคะว่าการที่ท่านทนายเข้ามาตรงนี้นะมันเป็นอะไรที่ทำให้หลายๆคนเนาะไม่ว่าจะเป็น FC ลุงพลป้าแตนไม่ว่าจะเป็น ทุกคนท่านผู้ใหญ่หรือว่าทุกคนที่เข้ามาคอยติดตามลุงพลป้าแตนอยู่ตรงนี้นะคะรู้สึกว่ารีแลกซ์ขึ้นเยอะรู้สึกผ่อนคลายขึ้นเยอะเพราะว่าการทำงานของท่านชัดเจนนะคะยังไงก็ขอเป็นกำลังใจนะคะแล้วก็เรามาช่วยกันเป็นกำลังใจและส่งใจให้กับ ท่านทนายสมเกียรติ แล้วก็ลุงพลป้าแตนและทีมยูทูบเบอร์ทุกคนนะคะขอให้ผ่านพ้นอุปสรรค ขอให้แคล้วคลาด ปลอดภัยในทุกๆเรื่อง นะคะ มีดีบอกต่อก็ขอส่งกำลังใจให้ทุกคนขอให้ทุกคนผ่านพ้นไปด้วยดี นะคะ แล้วมีดีบอกต่อก็จะ นำเรื่องดีๆมาบอก ต่อในช่องนี้เรื่อยๆนะคะงั้นคลิปนี้มีดีบอกต่อขอจบลงเพียงแค่นี้ก่อนนะคะเอาไว้คลิปหน้ามีดีบอกต่อจะ มาพูดคุยใหม่นะคะยังไงมีดีบอกต่อก็ขอกำลังใจนะคะจากทุกคนนะคะจาก FC ลุงพลป้าแตนจากทุกคนที่เข้ามาชมช่องนี้ที่เป็นสายบุญนะคะที่เป็นคน ที่ดีๆคิดบวกพูดง่ายนะคะที่เข้ามาอยู่ตรงนี้มาดูตรงนี้มาฟังตรงนี้นะคะก็ขอเป็นกำลังใจช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อติดตามช่องของมีดีบอกต่อ ให้มีดีบอกต่อได้มีโอกาสได้ทำคลิปใหม่ๆเข้ามา บอกต่อสิ่งดีๆกับทุกคนด้วยนะคะต้องขอขอบคุณไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ